เอ็งเป็นใครมาขวางทางข้าทำไม พอดีว่าเราอยากจะมาหาเรื่องกับนายนะ มาตีกันกับเราไหมล่ะ เราไม่มีเวลา เราต้องรีบไปเตะบอลแล้วล่ะ เฮ้ยไม่ใช่ ถอยไป เราจะไปเตะบอล ไม่ให้ไปเตะ จะขวางแบบนี้ล่ะ ก็ได้ ยอมตี ที ถ้านายชนะ เอาเงินไปตั้ง 20 บาทเลย แต่ถ้านายแพ้ นายจะต้องอดเตะบอลไปตลอดทุกชาติ ก็ได้ ตามนั้น จะเริ่มแล้วนะ เข้ามาได้เลย เฮ้ยโอ้ย ทีมใคร ไอ้ เหี้ย อุ้ย <coughs> นายชนะแล้ว ไหนล่ะเงิน เดี๋ยวจกกระเป๋าแป๊บ เอาออกไปเงิน ขอบใจที่ให้ฉัน ขอบคุณมากนะ เอาละไปดีกว่า ย่า โอ้ย เจ็บ โอ้ย เจ็บมากเลย กลับบ้านดีกว่า
ยังไปหาบอกว่าไปเบิ่ง